ตามคำสัญญาครับของผมใครยิงประตูสูงสุดผมไม่ได้นับกรรมการป๊อปน้องนับว่า ใครยิง
น่าจะเป็นกลางอ่ะ กลาง
พี่กัง พี่กังเอาทีมชาติไทยสีขาวสีขาวขออนุญาต
ไม่ได้หรอกไอ้พี่
ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ว่าให้ในใจเอง
ไม่พี่ต้า จะไม่เอาจริง นี่
ดูนี่พอดีผมเป๊ะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ววัดไม่ทันแล้วนี่เจ้าของก็ยืดเลย
ดูนะครับดูนะครับหนึ่ง สอง
พี่หนุ่ยยังไม่ได้ลงเลยยังไม่รู้เอาจริง
หนึ่งสอง
ซ้อมเมื่อกี้
โอเคครับ
ต่อมาผู้รักษาประตูในเมื่อพี่กังยิงเยอะ ผู้รักษาประตูเสียน้อยสุดต้องเป็นพี่บุญมีครับจบข่าว พวกท่านไม่เอาจริงกันเอง
แรกว่าจะลงนาทีสุดท้ายอยู่ เป็นประตูนาทีสุดท้ายโดนยิงวะ
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สาม
แบบไอ้นี่แบบรัดรูปครับเอาทีนี้ทีมที่ชนะผมตามที่สัญญาครับ ก็เดี๋ยวไปเอาที่ เคาน์เตอร์ครับ
ภาพเวลานับ
อันนี้ที่
เข้าไปตัดเอา
ตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างนะเคาน์เตอร์แช่นะครับ ทีมที่ชนะน่าจะเป็นทีมลิเวอร์พูล ก็แมนยูไม่เอามาจริงเองของหน้าครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ดูนะหลังจากนี้ก็เดินตามสบายครับมีบอลดู ตั้งแต่คู่
ประธานแมนยูครับสนับสนุนท่านประธานแมนยู
หนึ่ง
ดูครับพี่วัดเชิญครับ น้ำใจของคุณพี่ประทินครับ โอ้พี่จิตมอบให้ด้วย
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ในนามของ ตัวแทนของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลมุกดาหารของเรานะครับก็เป็นตัวแทนของทีมงานของทุกๆคนนะครับก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้บังคับการท่านตำรวจเอกกิตเตชิตบำรุงนะครับท่านรองผู้การจังหวัดมุกดาหารนะครับที่วันนี้นะครับมอบกิจกรรมดีๆวันแดงเดือดให้กับทางทีม แมนยูผีแดงมุกดาหารแล้วก็ทางลิเวอร์พูล หงส์แดงมุกดาหารของเราในวันนี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับโอกาสหน้านะครับก็คงจะเร็วๆนี้นะครับก็คงจะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านในการจัดกิจกรรมดีๆเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมเล่น รักใคร่น้องพี่ร่วมออกกำลังกายซึ่งกันและกันนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับก็มีขึ้นที่มุกดาหารของเรามาโดยตลอดนะครับ ไม่ใช่ก็เฉพาะวันนี้นะครับท่านก็ดูแลเรื่องของการกีฬาให้กับพวกเราชาวมุกดาหารมากับทั้งปีเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ต้องในนามหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็ในนามของแมนยู มุกดาหารนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ก็กิจกรรมวันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือจังหวัดเราเหมือนที่ผมนำเรียนพวกพี่ๆเพื่อนน้องทั้งหมดแล้วจังหวัดเราจังหวัดเล็กแต่ว่าด้วยความเล็กไม่ใช่ว่าเล็กด้วยน้ำใจครับ น้ำใจหัวใจยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้ที่กรุงเทพหรือว่าอะไรเขาก็จัดกิจกรรมหมดแล้ว มันก็เป็นสีสันของชีวิตครับ ความสุขของชีวิตของเราหามันได้ขอให้เราคิดบวกนะครับทำความสุขให้มีทุกวันนะครับ เราจะได้ทั้งมิตรภาพและก็สุขภาพนะครับ ก็ในสิ่งไหนมีอะไรครับ ง่าย ๆก็คือแม้จะแพ้ชนะกัน 10-0 20-0 มันเป็นเรื่องของ ความสนุกในเกมเฉยๆแต่ความจริงของชีวิตก็คือเราก็คือเป็นคนมุกดาหารที่รักในกีฬาฟุตบอล แล้วก็เป็นแฟนทีมนู่นทีมนี่นะฮะไม่จำกัดเฉพาะลิเวอร์พูลหรือแมนยูครับที่มุกดาหารก็มีหลายทีมนะครับ ก็มีอะไรครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ สังคมก้าวหน้าไปเดินหน้าไปด้วยมีความสุขครับขอบคุณครับ